สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ดูนะหนูนาค่ะ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ
นี่ไง
ตัวกำลังดีเลยนี่
นี่ไงอันนี้ก็ได้
ค่ะ หนูนาค่ะ หนูนากำลังรุ่นรุ่นโลละสองร้อยห้าสิบซื้อมาสองกิโลค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ป้าบัวจะมาย่างค่ะ ย่างเหลืองๆให้มินจูค่ะ แล้วก็จะย่างไว้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแห้งๆด้วยค่ะ เดี๋ยวป้าบัวก็
นี่ด้วย
จะหมักค่ะ แล้วก็ย่างให้หลาน มาดูกัน โอ้ ตัวตัวแบบนี้ย่างแล้วก็ผัดกะเพราสับ แล้วก็ผัดกะเพราเนาะนี่
อ่า
ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่แบบเนี้ย
ให้เล็กใหญ่แล้วจะมา
กำลัง ตัวกำลังดีเลย
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
หนูนาน่ะจะกินอร่อย ถ้าหนูเลี้ยงมัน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 อ้วน
ถ้ามันมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาลูกไม่จับนะคะ น้องมินขา น้องมินไม่จับนะคะ ไหนถอยค่ะเดี๋ยวยายจะหมักแล้วก็ย่างให้กินนะคะ
หนูก็อยากดักนะ
มันคาวนะคะลูก
ไม่มีค่ะ
เออ นี่ เดี๋ยวแม่จะเอาตับออกก่อน อืม
หนูชอบกินตับ
อ่าหนูชอบกินตับเหรอคะ
ใช่
อืม
หนูจะกินเป็น
นี่ลุงไปซื้อมาให้
ให้กินหนูอยากกินที่มันเป็นปิ้งปิ้งอ่ะ
เนี่ยค่ะ เขาหาเนาะเขาหาเขาก็โพสต์ โพสต์ในกลุ่ม นี่ อู้ อันนี้ตัวตัว รุ่นรุ่นขึ้นมานิดนึง เนี่ยเท่านี้สับง่ายดี ผัดกะเพราแห้งๆ
หนูไปเอาโต๊ะ
ป้าบัวก่อไฟ แล้วก็จะย่างไว้ ย่างไว้ ให้หลานกินตอนเย็น <laughs> ใช้เวลานิดนึง นี่ค่ะ หนูนา หนูนา ที่เขาขายตามตลาดนัดเขาไปรับมาจากอุทัยชัยนาทก็มี ค่ะ เขาไปรับมา นี่ ตัวกำลังดี เดี๋ยวป้าบัวจะหมักแล้วก็ย่าง
ยังไงก็เช็คกิโลเมตร
ตับนี่เอาออกก่อนเนาะ นี่ ตับเอาออกก่อน
นี่ไงตับอันนี้ได้
จ้ะจ้ะมันคาวหนูไม่ต้องจับ เดี๋ยวป้าบัวจะย่าง ย่างหนู ถ่านติดแล้ว
เสร็จแล้วล่ะ
จ้าป้าบัวขออนุญาตย่างหนูก่อนนะคะ หมักหนูย่างหนูก่อนนะคะ
นี่ไงตับเยอะมากเลย